นี่อาจเป็น Burger king สาขาที่สวยที่สุดที่คุณเคยเห็น และที่สำคัญมันอยู่ในกรุงเทพค่ะ ลองนึกภาพตามดูนะคะ คุณเดินเข้าไปในร้าน Burger king แต่สิ่งที่เจอไม่ใช่แค่ร้านเบอร์เกอร์ธรรมดา แต่ตรงหน้าเป็นอาคารที่มีหลังคาทรงจั่วแบบไทย ลวดลายทองสวยวิจิตร บรรยากาศที่ดูอบอุ่นเหมือนกำลังเยี่ยมชมสถานที่สำคัญอะไรสักอย่าง ที่นี่คือ Burger king มณเฑียรโฮเทล บนถนน surawong road กรุงเทพค่ะ และเมื่อเข้าไปข้างในคุณจะได้พบกับมุมที่ทุกคนพูดถึง หนุมานอมเบอร์เกอร์ ภาพวาดสุดเก๋ที่ได้แรงบันดาลใจจากตอนหนุมานอมพลับพลาในรามเกียรติ์ แต่ครั้งนี้พลับพลาในปากหนุมานกลายเป็นเบอร์เกอร์แทน มันเป็นการผสมผสานที่ทำให้คนไทยภูมิใจ และยังดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เป็นอย่างมาก ใครที่เคยมาที่นี่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่มันคือจุดเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยกับโลกยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เป็นร้านที่คุณอาจจะต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บไว้ เพราะมันทั้งสวยและเต็มไปด้วยเรื่องราว ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ คุณจะได้สัมผัสเบอร์เกอร์อร่อยๆ พร้อมดื่มด่ำศิลปะวัฒนธรรมไทยไปพร้อมกัน แล้วคุณล่ะคะ เคยเจอร้านเบอร์เกอร์แบบนี้ที่ไหนมาก่อน แชร์มาบอกกันได้นะคะ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน